กลับมาอีกครั้งกับเรา PlayfulRide วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พิเศษมาก ๆ เพราะว่า Super Meteor เนี่ยเราก็รู้กันว่าเขาเพิ่งเปิดตัววันนี้ที่เขาใหญ่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พวกสื่อมวลชนก็จะไปถ่ายรูปกัน มีภาพนิ่ง มีวิดีโอ แต่เรากำลังจะนำมันไปสู่บนถนนจริง เพราะเราก็ได้รถมาเหมือนกันในวันเดียวกันนั่นเองกับ Royal Enfield by motogroup ของเราทั้ง สาม สาขา แต่ว่ารถตัวจริง ๆ เนี่ยมันจะปรากฏตัวที่พระรามห้า ก็คือเจ้าสีดำตัวนี้ที่คุณเห็น เรามาพูดถึง Super Meteor กัน เราเคยเห็นมันไปแล้วในงานที่ผ่านมาเปิดตัวในงานปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งอันนั้นเราก็จะได้เห็นแค่ตัวเป็นๆ เราก็ยังไม่ได้รูปจับคำมันเท่าไหร่ เราก็จะแนะนำรีวิวมาได้คร่าวๆ แต่วันนี้เนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่สามารถขับขี่ได้จริง ซึ่งเราก็จะพาคุณไปขี่บนถนน แต่เรามารู้จักกับมันก่อน Super Meteor Super Meteor เป็นรถที่ผมใช้คำว่าเป็นรถ ครุยเซอร์แล้วกัน รถ ครุยเซอร์คืออะไร รถ ครุยเซอร์คือรถที่ท่านั่งของมัน จะไม่เหมือนรถ naked ทั่วไป รถ ครุยเซอร์ท่านั่งเขาก็จะสบายๆ อิริยาบถจะสบายๆ พักเท้าเยื้องไปข้างหน้า อะไรอย่างนี้ใช้ในการเดินทางอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมชอบมากๆเลยที่เขาเอาไอเดียของการเอาเครื่อง หกร้อยห้าสิบ มันเคยมีมาก่อนหน้านี้เจ้า Super Meteor สามร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมาในบล็อกเครื่อง หกร้อยห้าสิบ ซึ่งก็จะเป็นบล็อกเครื่องของเจ้า Interceptor กับ Continental จี ที มาก่อนนะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเครื่องมันเป็น สอง สูบ หกร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้ แต่สเปคที่เราอยากจะเพิ่มเติมให้ เพราะมันเป็นรถใน body ใหม่ก็คือ ความจุถังน้ำมัน ถังน้ำมันมันเป็นคนละตัวกัน ความจุถังน้ำมันของมันคือ สิบห้าจุดเจ็ด หรือ สิบหก ลิตรโดยประมาณนะ ซึ่งผมมองว่าก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแหละ และหลายๆคนชอบถามว่ารถมันสูงไหม ทุกทุกรีวิวเลย เราจะเจอคำถามว่ารถมันสูงไหม สูงเท่าไหร่ สูงยังไงอย่างไร อันนี้เนี่ยจากพื้นถึงเบาะเนี่ย เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรเอ้ยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร โทษที หรือ เจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร นั่นเท่ากับว่าเวลาคุณนั่งเนี่ย อย่างอ่ะผมก็จะพูดว่าผมเป็นชายไทยไซส์มาตรฐานสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งมันจะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย องศาของการนั่งมันจะประมาณนี้ อ่ะ คุณลองดูเทียบดู ถามว่าสูงไหม ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้สูงมาก ถามว่าหนักไหม ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กว่ากว่าโล ตัวเลขมันอาจจะดูน่ากลัวเว้ยคุณ แต่ด้วยความที่เขาออกแบบมาให้ ซี จี มันไม่สูง ไม่ว่าจะเป็นท่อเครื่องเฟรมต่างๆ อยู่ในจุดที่มันไม่ได้สูงจนเกินไป เวลาคุณนั่งเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย มันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะ เวลาเราขยับรถ เวลาเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือพอ ซี จี มันต่ำความเร็ว ผมมองว่าการทำความเร็วในในย่านหนึ่งที่ความเร็วเดินทางอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปลองขี่ดู มันก็จะอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่เดี๋ยวเราก็ไปลองขี่ดูกันเลย เพราะว่ารถมันเพิ่งมาลงวันนี้ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยแปดกิโลเท่านั้น เพิ่งแกะกล่องออกมาเลย ยางหน้าเป็นสิบเก้าหลังเป็นสิบหกหน้าร้อยทับเก้าสิบ สิบเก้า ก็ไซส์มันก็ไม่ได้หายากอะไรอะนะ ต้องบอกว่าอาจจะฟังแล้วมันอาจจะดูไซส์ไม่เหมือนคนอื่นสักหน่อย ก็คือหน้าสิบเก้าหลังสิบหกแต่ว่าผมมองว่าไซส์ยางก็ไม่น่าหายากอะไรกับรถรุ่นแบบนี้นะ แล้วก็ดิสเบรกมีด้านเดียว แต่เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ก็ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แต่เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนึงคร่าวๆเกี่ยวกับ Royal Enfield เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ กับประกับที่เขาให้มาหรือว่าอะไรพวกนี้ หรือก้านผมมองว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่เขาใส่เพิ่มมาในรุ่นนี้ แล้วมองว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว คนเรานิ้วแม่งยาวไม่เท่ากันเว้ยเพราะเวลาเราวางลงไปบนก้านที่ปรับไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเอ้ย มันไกลไป มันใกล้ไป Royal Enfield เขาก็เลยใส่เม็ดปรับมาให้อ่าเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเขาดีไซน์มาดีนะ มันดูกลมกลืนมากเลยนะคุณดูดูดิ ถ้าคุณนิ้วยาวคุณปรับออกไป มันก็จะยาว ถ้าคุณนิ้วสั้นคุณปรับเข้ามา อ่ะ มันก็จะสั้นลง เห็นไหมอันนี้ผมชอบมากเลย ปรับได้ทั้งสองข้างนะ ทั้งก้านคลัตช์ก้านเบรก แล้วก็จอต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่ารักมากๆ มันมีจอเล็กไว้คุณ จอเล็กฝั่งขวาเป็นจอสี Built with Google อ่ะมีเวอร์ชันบอก มีเตือนการใส่ helmet แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเขาแยกอย่างนี้เนี่ย จอฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันเอาเป็นฟังก์ชันที่ใช้ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันร่วมกับฟังก์ชันหลัก ฟังก์ชันหลักคืออะไร ฟังก์ชันหลักคือความเร็วกับเกจน้ำมัน นาฬิกา ไฟบอกเกียร์ ระยะทางอ่านี่จะเห็นว่ามันเป็นรถใหม่เลยนะคุณ ก็คือเราเพิ่งแกะมันออกมาวิ่งไปแปดโลแต่เราจะไป First Ride on Road กันเลย กับ detail ต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นไฟเตือนอะไรพวกนี้เขาจะใส่ไว้ข้างล่างทั้งหมด แล้วก็ข้างบนจะเป็นความเร็วดูง่ายนะ ดูดูดูแล้วดูไม่ซับซ้อนอ่ะไม่มีวัดรอบนะถ้าที่ผมเห็นแต่ว่ามีความเร็วบอกทั้งไมล์แล้วก็กิโล ถ้าเป็นตัวเลขสีฟ้าจะเป็นกิโล ตัวเลขสีขาวจะเป็นไมล์มันไปขี่ๆไปน้องรถวิ่งวิ่งเจ็ดสิบเองทำไมมันวิ่งได้แค่เจ็ดสิบอ๋อมันเป็นเจ็ดสิบไมล์พี่ เพราะฉะนั้นดูดีๆแล้วเป็นไมล์หรือเป็นกิโล ไฟเตือนต่างๆจะอยู่ข้างล่าง ก็ดูแล้วใช้งานง่ายนะ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาในรถรุ่นนี้ก็คือโช้คหน้าในคลาสหกร้อยห้าสิบ นะต้องพูดก่อนว่าในคลาสหกร้อยห้าสิบ ก็คือในโช้คหน้าเป็น upside down เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ทั้งสองตัวจะไม่ใช่โช้คหน้าหัวกลับจากโรงงาน แต่อันนี้เป็นโช้คหน้าหัวกลับมาจากโรงงานนะคุณ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวกับราคานี้ใช้คำว่ากับราคานี้ เพราะว่า ด้วยความที่รถ ครุยเซอร์ที่เครื่องแบบนี้หน้าตารูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยราคามันอาจจะโหดร้ายไปกว่านี้สักนิดนึงในแบรนด์อื่นๆ แต่อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย ราคาเขามีทั้งหมดห้าสี ซึ่งแต่ละสีก็จะราคาไม่เท่ากัน ถ้าเป็นสีธรรมดาผมเรียกว่าสีดำกับสีน้ำเงินแล้วกัน สีดำคือสีนี้สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทสำหรับสีดำและสีน้ำเงินธรรมดา อีกสีหนึ่งจะเป็น Interstellar Green ซึ่งก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน และสุดท้ายจะมีอีกสองสี ซึ่งเป็นสีที่เป็น two-tone ด้วย แล้วก็จะมีข้อแตกต่างก็คือราคาที่จะแพงขึ้นเป็น สองแสนแปดหมื่นสี่พัน นั่นก็คือเจ้า ตัวท็อปผมเรียกว่าตัวท็อปละกัน คุณก็จะได้ชิวหน้าเบาะตอนเดียว แล้วก็ที่พิงหลังกับสีพิเศษที่เป็นสี two-tone ก็คือมีสองสีก็คือแดงกับน้ำเงินนะแล้วก็ตัดด้วยสีขาวที่ถังอ่าก็จะเป็นสีตามนี้ ถามว่าอย่างอื่นมันต่างกันไหม อย่างอื่นเหมือนกัน ต่างกันแค่สีและตัวท็อปมีชิวหน้ามีเบาะตอนเดียว และมีที่พิงหลัง ซึ่งก็จะเหมาะกับการเดินทางมากๆ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าสีดำ ธรรมดา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยไปลองขี่ดู First Ride on Road ดูเลยว่าขี่บนถนนจริงๆ ความรู้สึกเป็นยังไงกับ situation บนถนนจริงกับการใช้งานจริงในเมืองหรือว่าในเขตย่านแบบชนบทหน่อยที่ไม่ได้แบบว่าเอาไปท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ไปติดตามไปดู โอเคก็นี่คือเจ้า Super Meteor หกห้าศูนย์ ตัวเป็นๆนะคุณก็ต้องบอกว่า มันใหญ่เหมือนกันนะเว้ยเนี่ย ขึ้นปั๊บ อย่างแรกที่คุณควรระวังคือขาตั้งเว้ยเพราะว่าเราคุณเอาขาตั้งขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องควรระวังก็คือ จะตอนจะเตะขาตั้งลงคุณจะหาขาตั้งไม่เจอแล้วคุณจะเหยียบไปที่ท่อซึ่งมันอาจจะทำให้รองเท้าคุณละลายได้เพราะเมื่อกี้เนี่ย ผมลองขึ้นดูแล้ว มันจะมีเหล็กนะคุณ เวลาคุณจะเตะขาตั้งลงให้มองเหล็กเตะเหล็กออกไปแค่นี้ ง่ายดายมากๆโอเค พร้อมจะลุยเราจะ พาเจ้าสวิตช์สตาร์ทแบบ traditional ของอ่า Royal Enfield นะก็คือสามจังหวะนะซึบสตาร์ท อ่าหกร้อยห้าสิบเสียงมันนุ่มอยู่แล้ว ใช้ได้ไป ไปวันนี้เราจะเป็น route สะพานเจส ลำดับแรกที่การขึ้นรถทุกครั้งเราก็ควรจะ จัดท่านั่งให้เรียบร้อย ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปว่าพักเท้ามันเป็นแบบ forward นะคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาคุณนั่งเนี่ยคุณก็ต้องจัดท่าทางให้เรียบร้อยก่อนอันนี้มีของแต่งขายนะลืมพูดเรื่องของแต่งไปเลย Royal Enfield เขามีของแต่งขายนะคุณซึ่งเขาก็จะรับประกัน ของแต่งที่เป็นปัญหาจากการผลิตเนี่ยสามปีถ้าเป็นของแต่งที่คุณซื้อจากเขาอะนะ ก็เฮ้ยมันขี่สบายว่ะคุณ แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่เข้าถึงตัวเราเลยอะเรารู้สึกว่ามันเนี่ย มันนุ่มมากเลยอะ อ่ะจัดท่านั่งให้เรียบร้อยเวลาคุณขึ้นมาแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ฉันต้องนั่งแบบนี้โอเคนี่คือ รถครุยเซอร์ท่านั่งมันก็จะ forward นิดหนึ่งอ่าพักเท้าก็จะ forward ท่านั่งก็จะเก๋าๆหน่อยใช้คำนี้แล้วกัน พอเครื่องหกห้าสิบคุณก็ ไว้ใจได้อยู่แล้วนะสำหรับเรื่อง กำลังเครื่องยนต์อัตราเร่งมาต่อกันที่กระจกกระจกเดิมโรงงานให้มาเนี่ย ต้องบอกว่ามาตรฐานครับคุณมันเห็นชัดอยู่แล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยนกระจกซะก่อนนะเนี่ยคุณมองซ้ายมองขวาเนี่ยยังไงก็เห็นรถที่ตามมา หลายคนถามว่าตัวเตี้ยขี่ได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะเพราะว่าเบาะอ่ะพอเรานั่งชิดหัวเบาะเนี่ยขาผมเหลือเยอะเลยแต่ผมชอบนั่งท้ายเบาะ แล้วก็นั่งให้มันเป็นอิริยาบถแบบสบายๆมากกว่าเพราะว่ามันเป็นรถครุยเซอร์เราต้องนั่งสบายๆนะ ได้ได้ ความ smooth ของเครื่องยนต์นี่ต้องบอกให้เลยว่าหายห่วง แจ๋วมากๆมันเป็นรถที่แบบนุ่มนวลชวนฝันมากๆอ่าก้านเบรกก้านคลัตช์เมื่อกี้ผมปรับไปแล้วต้องบอกว่าเขาออกแบบมาดีมากๆคือเม็ดปรับเนี่ยเขามีมาให้คุณถ้าคุณนิ้วสั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้อง ใช้การปรับก้านเบรกก้านคลัตช์ช่วยเอานะ นี่เกียร์สามเนี่ย cruising smooth smooth ความเร็วแบบหกเจ็ดสิบรอบเครื่องไม่รู้เพราะว่าไม่มีบอกแต่ว่าเกียร์สามเนี่ยนุ่มมากๆมีไฟ eco บอกก็คือถ้าเป็นประหยัดเนี่ยเขาก็จะมีไฟ eco บอกหน้าจอขวาเนี่ย มันเป็นจอสีก็จริงแต่ว่า เขาใช้ในการนำทางนะ navigation only แล้วก็ต้องใช้แอปพลิเคชันของเขาซึ่ง search เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ไฟเลี้ยวประกับใช้งานโอเคนะ ลุคคลาสสิกและต้องบอกว่า ใช้งานง่ายแต่ฉันลองเข้าโค้งประจำสะพานเจสฉันหน่อยสิยางเดิมที่ให้มายี่ห้อชีฟนะ ยางชีฟหน้าสิบเก้าหลังสิบหก ใช้ได้เลย โดยรวมแล้วชอบมากๆเพราะว่า แรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ขึ้นมาแทบจะไม่ถึงมื เลยนะรู้สึกได้ว่า มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็เอ่อ ใช้คำว่าอะไรอ่ะชอบอ่ะด้วยโอเคประกับมันก็ไอ้ปลอกมือมันก็เป็นดีไซน์คลาสสิกอะนะแต่ว่าถ้าคุณชอบคุณก็จะชอบมันอะนะ ฉันมองว่าจับกระชับดีนะเป็นยางทั้งอัน เนี่ย จับกระชับดี ใช้ได้ท่านั่งโอเค ทุกอย่างโอเคหมดเลยสำหรับฉันนะเวลานี้แล้วก็ ช่วงล่างเออช่วงล่างเมื่อกี้เราพูดถึงช่วงล่างอยู่ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างมันออกแบบมาค่อนข้างโอเคนะ ใช้คำว่าเมื่อกี้ลองเข้าโค้งดูแล้วมันก็ไม่ขืนไม่กระเด้งกระดอนแต่อย่างใด โอเคเดี๋ยวเราเข้าเส้นทางตรง อาจจะมีการใช้ความเร็วกันสักนิดหนึ่ง หาเกียร์หาเกียร์ไม่เจออ๋อมันอยู่ข้างบนมันเป็นพักเท้า forward อะหาเกียร์มันอยู่ข้างบน ไป เกียร์สี่ เกียร์สี่ร้อยยี่ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ใช้คำว่าเหลือแน่นอนเหลือคือสี่ห้าหกเหลือเลย เหลือเลย ความเร็วแบบดูเกียร์หกใช้ไปเกียร์เดินทางที่ร้อยสี่ร้อยห้าได้เลยสบายมากๆไม่ฉันชอบมันว่ะ เนี่ยถ้าอยู่ในเมืองก็เกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยโค้งโค้งนวลเลยนวลไปเลย เนี่ยสี่สิบเกียร์สอง รถก็ control ได้ง่ายด้วยความที่ handlebar มันกว้างด้วยแหละมันก็เลยออกแบบมาให้รถมัน control ได้ค่อนข้างง่ายนะ กลับรถหน่อยฉันใช้ที่กลับรถประจำของฉันตรงนี้ เออ กลับรถวงแคบกลับรถสองร้อยสี่สิบโล ไม่แคบว่ะอาจจะต้องเผื่อหน่อยนะคุณ คุณคุณอาจจะต้องคุณอาจจะต้องเผื่อการกลับรถนิดนึงนะเพราะว่ารถมันยาวและ ซี จี มันต่ำมากคุณอาจจะต้องเผื่อหน่อยอันนี้ต้องเผื่อหน่อย แต่ว่าถามว่ากลับได้ไหมคือน้ำหนักรถสองร้อยสี่สิบกิโลนี่มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้น ใช้ได้ช่วงล่างเมื่อกี้แอบรู้สึกว่าความเร็วสูงๆช่วงล่างอาจจะแบบ เอ่อ ร่อนๆนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เช็คลมยางมาด้วย แต่แต่ความเร็วสูงที่ผมบอกนี่คือร้อยกว่าแล้วนะร้อยหกร้อยร้อยห้าแล้วนะ แต่ถ้าความเร็วทั่วไปแบบนี้สบายมากๆคือช่วงล่างแบบว่าให้ออกแบบมาแบบ ให้ความรู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ไม่ได้เอ่อย้วยนุ่มแต่ไม่ย้วยใช้คำนี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโค้งตีวงอันใหญ่อีกทีนึงซ้ายมือข้างหน้า ซึ่งก็จะบอกว่าเราต้องลองว่ะ ที่เกียร์สาม ถ้าไม่มีรถหลังฉันใส่แล้วนะ ปึ๊บ
ถามว่าใช้ได้ไหม ที่เกียร์สามเอ้ยเชี่ยขาโดนพื้น ลืมไปว่าเท้ามัน forward ข้างหน้ามันก็เข้าโค้งไปสบายๆการขับขี่ในเมืองสบายมาก ถ้านั่งมันสบายนะ กระจกมองเห็นชัดมากๆแต่ยังขอลองกดอีกสักที
หลังจากไปขี่มาแล้วต้องบอกว่าฉันชอบมันนะฉันรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็น ท่านั่งกำลังเครื่อง ถึงแม้ในช่วงเกียร์ปลายๆรู้สึกว่ามันอาจจะห้อยหน่อยแต่ว่าที่ร้อยห้าร้อยหกแล้วอ่ะจะขี่เร็วอะไรขนาดนั้นคือถ้า cruising ร้อยสาม ร้อยสี่เนี่ยสบายมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆที่ไม่ได้พูดถึงตอนที่ขี่ก็คือเบรก เบรกที่ให้มาเนี่ยถือว่าเพียงพอมากๆนะก็คือหยุดรถได้อย่างกระชับแล้วก็ก้านเบรกที่ปรับได้อะไรพวกนี้คือลูกเล่นของที่เขาให้มาผมมองว่านี่คือ นี่คือสิ่งใหม่ใน Royal Enfield เลยทีเดียวเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับก้านเบรกปรับได้หรือว่า โดยรวมภาพรวมที่มันดูดีขึ้นมากๆซึ่งชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของแต่ง ต้องบอกว่าของแต่งเนี่ยของแต่งที่เป็น Royal Enfield ที่เขามีขายเนี่ยเขาจะรับประกันปัญหาจากการผลิตสามปีนะไม่ว่าจะเป็นสีลอกสีหลุดและเขามีพวกพักเท้าอีกอย่างหนึ่งที่ขี่แล้ว ส่วนตัวมองว่า อาจจะเป็นคนไม่ชินกับพักเท้า forward แบบนี้ด้วยก็คือเวลาเรานั่งเนี่ยโทษทีนะคุณผู้ชมเวลาเรานั่งเนี่ยถ้าเราจะใช้ control ต่างๆเนี่ยเราจะต้องขยับเอาส้นเท้าเนี่ยมาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ control ได้ง่ายขึ้นเพราะถ้าคุณนั่งอย่างเงี้ยแล้วคุณใช้ปลายๆเนี่ยมันจะไม่ถนัดเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะไม่ถนัดเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นข้างเกียร์หรือข้างเบรกคุณจะต้องขยับเท้าขึ้นมาแล้วก็เบรกพอเบรกเสร็จขยับเท้ากลับไปเก็บแล้วก็แล้วแต่นานาจิตตังแต่ส่วนใหญ่แล้วอันนี้ชิ้นเนี้ยมันมีพักเท้าขายมันมีของแต่งขายเยอะมากๆซึ่งคุณก็สามารถเลือกซื้อได้ที่ศูนย์ Royal Enfield นี่แหละ โดยรวมชอบนะเป็นรถที่ใช้คำว่าราคาก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไปสองหกเก้า สองเจ็ดสี่ สองแปดสี่และถ้าคุณซื้อสองแปดสี่คุณจะได้ไอ้ตัวนี้ซึ่งจะมีชิวหน้าต้องบอกว่าชิวหน้าเนี่ยให้ความรู้สึกต้องมีอ่ะเพราะว่าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบไปมันจะลมมันจะ flow เข้าหาตัวค่อนข้างเยอะมากด้วยความที่มันเป็นรถ ครุยเซอร์แล้วไม่มีชิวหน้าถ้าคุณซื้อสองแปดสี่คุณจะได้ชิวหน้าเบาะพิงหลังและเบาะตอนเดียวกับสีพิเศษไปด้วย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรใช้คำว่าเป็นคนเป็นอีกรถอีกหนึ่งรุ่นที่ประทับใจมากๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบรก ช่วงล่างยาง คุณภาพการผลิตคุณภาพวัสดุ ทุกอย่างออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าคุณกำลังมองหารถ ครุยเซอร์สักคันหนึ่งเนี่ยในราคาที่ไม่เวอร์จนเกินไปกับขนาดเครื่องที่เพียงพอต่อการใช้งานในการเดินทางเนี่ย ตัว Super Meteor 650 เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบให้คุณยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วก็ฝาก โชว์รูม Royal Enfield ทั้ง สามสี่ สาขาของเราในเครือ motogroup ไม่ว่าจะเป็นพระรามห้า ลาดกระบังอะไรก็แล้วแต่เราจะขึ้น contact ไปให้ ถ้าคุณสนใจแวะเข้ามาดูตัวเป็นๆมันแล้วก็ทดสอบรถทดสอบขับขี่มีคุณลองขับขี่ได้ทุกอย่างจะบอกว่านี่คือ ใช้คำว่าอะไรอะ การปฏิวัติใหม่ของ Royal Enfield แล้วกันใช้คำว่าความประทับใจที่ผมได้ขี่มันรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโอเคมากๆกับกับรถในราคานี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ